วิธีเพิ่มยอดขาย Shopee Affiliate ด้วย Shopee Collection ใครไม่รู้ หยุดดูคลิปนี้ รีบไปทำกันนะ สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้าง Collection นะครับ หรือว่าเป็นการสร้างแคตตาล็อกให้กับสินค้าในร้านค้าของ Shopee ของเรานั่นเอง เวลาที่เราจะโพสต์ไป เราก็แนบไอตัวเนี้ยไปด้วยนะครับจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่ลูกค้าจะไปซื้อสินค้าเพิ่มไปคลิกดูสินค้าเพิ่ม อ่ะ ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมคอร์สเรียนการเป็นนายหน้าของบ้านส้มนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า ตลอดชีพนะครับ สอนติดตะกร้าทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็สอนขึ้นไลฟ์สดด้วยอ่ะใครอยากทำเป็นมาดูอ่ะไปดูวิธีการทำ Collection เพิ่มยอดขายกัน
ทีนี้เราจะไปสร้าง Collection กัน ใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับ Shopee Affiliate สามารถดูวิธีการสมัครได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สมัครเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้โปรแกรม Affiliate มาแบบนี้ครับ กดคลิกเข้าไป เสร็จแล้วให้เพื่อนๆคลิกดูตรงคำว่าบัญชีผู้ใช้ครับ ไปที่คำว่า Collection ของฉันเห็นไหมครับ คลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับหน้าตาแบบนี้ อันนี้เรายังไม่ได้เพิ่มเข้ามาเนาะ เราจะเห็นว่าข้างบนตรงนี้นี่นะครับ มันจะมีให้เรากดแชร์ได้อะเรากดเข้าไป เนี่ยเราคัดลอกได้นะครับ หรือตรงนี้นะนี่เราเลื่อนลงมานะครับ มาตั้งค่าตรงนี้กัน เสร็จแล้วนะครับอ่ะมาดูอันแรก อันแรกเนี่ยนะครับเป็นการก็เรียกว่าเป็นการสร้างลิงก์นะครับ เป็นการสร้างลิงก์ของฉันอ่ะกดคลิกเข้าไปครับ ลิงก์ของฉันเนี่ยเราสามารถที่จะไป Copy ลิงก์มานะครับ ก็คือเพิ่มจากข้อเสนอ ข้อเสนอนี่ก็คืออะไรครับ ก็คือจากที่อยู่ในในช่องของเราแบบนี้เห็นไหมครับ เราสามารถที่จะกดคลิกเข้าไป แล้วเราก็จะเพิ่มเข้ามาใน Collection ได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมก็จะไม่ค่อยได้ใช้ใช้วิธีนี้นะครับอ่ะย้อนออกมาอีกทีหนึ่งเข้าไปนะครับ มันจะย้อนออกมาเนาะ เราเข้าไปที่ Collection อีกครั้งหนึ่งอ่ะเข้ามาที่การตั้งค่าเนาะอีกทีหนึ่งนี่นะครับ เสร็จแล้วไปที่ไหนครับ ไปที่นี้นะอ่ะอีกอันนึงนะครับ เพิ่มจากลิงก์นะครับ นี่ อันเนี้ยเราก็ไป Copy ลิงก์แล้วก็เอามาวาง เออ นะครับ เอามาวาง ก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่ว่าอันเนี้ยผมก็จะไม่ได้ใช้ อีกส่วนหนึ่งอ่ะกลับเข้าไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ แล้วไปที่ตรงไหนครับ นี่เลยนะ กลุ่มของฉัน อ่ะกดคลิกเข้าไปครับ กลุ่มของฉันตรงนี้จะเป็นการสร้างหมวดหมู่ให้กับสินค้าของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้อย่างในของตัวของ Shopee เองเขาจะมีลิงก์อื่นๆขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเข้ามาดูหรือว่าเราเข้ามาเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับ เราอาจจะอาจจะเป็นสินค้าอ่าเราอาจจะขายเป็นเราอาจจะเป็นสินค้าเท่าไหร่ครับสิบบาทอ่าเก้าบาทเก้าบาท ทุกอย่างอ่าเก้าบาททุกอย่างนี่นะครับ แบบนี้นะมันยืนยันไปนะครับ มาแล้วเก้าบาททุกอย่างอ่าคราวนี้เราไปเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มหมวดหมู่กดคลิกครับ นี่นะ ไปเพิ่มหมวดหมู่ตรงนี้นะครับมาเพิ่มหมวดหมู่ครับ แล้วเราก็ใส่ข้อความตรงนี้อ่าเมื่อกี้เก้า เก้าบาทใช่ไหมครับอ่ะห้าสิบเก้าบาท สมมตินะเราจะเป็นห้าสิบเก้าบาท ทุกอย่างนี่นะครับแบบนี้ อ่าทุกอย่างกดยืนยันนะครับเรียบร้อย เอาอะไรอีก เจ็ดสิบเก้าบาทนะ เจ็ดสิบเก้าบาทเจ็ดสิบเก้าบาท ทุกอย่างอ่า ทุกอย่างนี่ยืนยันเห็นไหมครับ ทุก อ๋อมันลืมคำว่าบาทไปอ่ะแก้ไขคำว่าบาทหน่อยลืมใส่บาทนะครับทุก เจ็ดสิบห้าบาท เจ็ดสิบเก้าบาททุกอย่างนี่นะครับ เรียบร้อยมาแล้วเราก็จะได้บทหมู่มาเห็นไหมแบบนี้นะครับเอาอะไรกันทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเราอาจจะเขียนว่า สินค้าสินค้า ราคา เราอาจจะใช้เป็นสินค้า สินค้าราคา พิเศษ แบบนี้ก็ได้นะครับกดไป นี่แบบนี้เห็นไหมเราก็จะได้ข้อมูลมาแบบนี้ละ อันนี้มันก็จะได้เรียงมาเรื่อยๆนะครับเราสามารถกดสลับขึ้นลงได้เอานิ้วมาจิ้มตรงนี้นะเนี่ยตรงที่มันเป็นสีสีสามขีดเนี่ยนะครับสามขีดเนี่ยจิ้มแล้วเราก็ค้างไปแบบนี้นะครับเนี่ยเราก็ลากลงมาเออ แต่อันนี้มันเลื่อนขึ้นไปไม่ได้เนาะก็แปลว่าอันนี้ที่จริงเราเราไม่ต้องตั้งอะไรเนาะแต่มันก็ต้องตั้งนะครับ อันนี้ผมก็จะไปเพิ่มมาอีกอันหนึ่งก็คืออาจเป็นเจ็ดอ่าเป็นเก้าบาทเก้า บาท เก้าบาททุกอย่าง นะ เว้นวรรคให้เขาสักหน่อยปุ๊บอ่าทุกอย่างนะครับอันนี้เราก็จะได้มาแบบนี้เนาะเรียงมาแบบนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นเราไปแก้เป็นอื่นๆเนาะอื่นๆไปนะครับไม่ต้องไปใส่อะไรเพราะว่ามันเลื่อนไม่ได้นี่นะครับ อืม เราก็ใส่อื่นๆไปนะครับอ่ะอื่นๆเรียบร้อย อ่ะแบบนี้นะกดย้อนออกมานะครับแล้วก็กดย้อนเข้ามาจากข้างบน เราก็จะเห็นว่าตรงนี้มันจะมี collection ไล่ไหมครับโผล่ขึ้นมาละเก้าบาทเก้าสิบเก้านะครับตรงนี้เราเปิดดูทุกอย่างเราสามารถเปิดดูทั้งหมดได้นี่คลิกตรงนี้นะคลิกตรงนี้ครับปึ๊บแล้วก็มาคลิกตรงคำว่าเปิดครับ มันก็จะเปิดเป็นเบราว์เซอร์ขึ้นมาแบบนี้ให้เรา ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะ Copy เห็นไหมเนี่ยถ้าลูกค้าเขากดเข้ามาดูเห็นไหมครับเขาก็สามารถที่จะดูหรือว่าเลือกสินค้าได้แต่ละหมวดหมู่โอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเรากลับเข้าไปใน Shopee อีกทีหนึ่ง ตรงนี้นะครับพอถ้าเราต้องการแชร์เนี่ยข้างบนเห็นไหมครับข้างบนเราให้เราเลือกแชร์ได้หรือตรงนี้นะครับเราเลื่อนลงมาตรงนี้นะนี่ กดคลิกเข้าไปครับแล้วเรามาแชร์ตรงนี้ข้อมูลเอ่อนี่ collection ของฉันเห็นไหมลิงก์ collection ของฉันกดคลิกเข้าไปครับ เห็นไหมเรา copy อันนี้ไปได้เลยนะครับเราสามารถกด copy ไปได้เลย นะนี่มาอันนี้เราตั้งชื่อได้นะครับเราตั้งชื่อได้นะตรงนี้เราจะตั้งชื่ออะไรเราตั้งไปเลยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเราก็แชร์พอแชร์ไปเนี่ยกดแชร์ไปกด copy ไปเนี่ยอ่ะลองกด copy ไปมันก็จะเป็นอันนี้ พอเวลาเราเอามาวางเห็นไหมมันก็จะเป็นชื่อเดียวกันกับที่เรา copy มาเมื่อกี้เห็นไหมนะอ่ะเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็กดแชร์ได้แล้วคราวนี้สินค้าเราจะเอามาจากไหน สินค้าเนี่ย สมมติว่าเราจะขายสินค้าเก้าบาทนะครับ เราก็ต้องไปหาสินค้าเก้าบาท เออสินค้าเก้าบาทอ่าคอมสูงนะครับ สินค้าราคาคอมสูงอันเนี้ยเห็นไหมทีนี้เนี่ยมันไม่มีมันจะไม่ขึ้นเก้าบาทเนี่ยเราลองพิมพ์ลองพิมพ์ดูนะ เก้า บาท ลองดูนะ เก้า บาทจะเจอไหมนะครับ บางทีผมเข้าไปพิมพ์ในนู้นเลยนะครับ เข้าไปพิมพ์อันนี้เราเลือกจากอันนี้ก่อนละกัน นะดูซิมีไหมเก้าบาท อืม อันนี้อะไรคือว่า เราใช้อันนี้ดีกว่า ราคา เห็นไหมครับ จิ้มตรงราคาขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะครับ ค่าคอมพิเศษ คิดเปอร์เซ็นต์ นี่เก้าบาทมีไหมเก้าบาท นี่ไง มาแล้ว เก้าบาท นี่เห็นไหมครับ คอมสูงเก้าบาท นี่นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ นี่นี่เลยนะครับ คลิกตรงตรงชื่อมันนะครับ แล้วตรงเนี้ยเราคลิกตรงแชร์ข้างบน ข้างบนมีคำว่าแชร์ไหมครับ เสร็จแล้วมันจะมีคำว่าเพื่อนๆเห็นไหม Collection ของฉัน Collection ของฉันกดคลิกเข้าไปครับ ทีนี้เพื่อนๆก็เลือกเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไปเพิ่มใน Collection อันไหน สมมติถ้าเราเลือก เก้า บาท มันก็จะอยู่ใน เก้า บาทนะเห็นไหมนี่เราเลือก เก้า บาทแล้วก็กดบันทึกไปนะครับ กดบันทึกไปนะ เรียบร้อยอ่ะตรวจสอบไหมอ่ะไม่ต้องตรวจสอบครับ ย้อนลงมาก่อน เราไปหาสินค้า เก้า บาทอีก มีไหมสินค้า เก้า บาท เนี่ย เราก็มาเลือกเนี่ยหกบาทก็ได้นะ เนี่ยสินค้า เก้า บาทเห็นไหมนี่ เก้า บาทนะครับ เก้า บาทมาแล้วนี่ เก้า บาทเต็มเลย อันนี้อะไรเอ่ยของเล่น ของเล่นไหมเมล็ดผัก เมล็ดพันธุ์ผัก เมื่อกี้เราขายเกี่ยวกับอะไร อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับ แปด บาท เก้า บาท ถ้าเราอยากขายเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมเราก็เลือกได้ อืมมีให้เราเลือกเยอะเลย แต่ส่วนใหญ่นี่เป็นเมล็ดพันธุ์ผักใช่ไหมเนาะเก้าบาท อืมทีนี้มันมีอีกอันนึงที่เราสามารถออกไปดูได้นะครับ ก็คือเข้ามาที่หน้าหลักตรงเนี้ย ทีนี้ตรงหน้าหลักตรงเนี้ย ถ้ามันมีพวกสินค้า เก้า บาทไหมครับเพื่อนเพื่อนเลือกดูข้างบนเนี่ย บางทีมันจะมีพวกสินค้าราคาพิเศษ สินค้าราคาเก้าบงเก้าบาทอะไรเงี้ย ผมแต่ก่อนเนี่ยผมเคยเห็นว่าตัวของ Shopee เนี่ยเขาจะมีสินค้าราคา เก้า บาทนะครับ เราก็สามารถเข้ามาเลือกตรงนี้ได้นะครับหรือเราพิมพ์เอาก็ได้นะ สินค้า เก้า บาท สมมตินะครับนี่เก้าสิบเก้า สิบเก้า บาทได้ไหมเก้าสิบเก้า สิบเก้า บาทมาได้หมดเลยเห็นไหมสามสิบเก้า บาทนี่กิ๊บหนีบผมนี่เห็นไหมเดี๋ยวลองดูซิว่ามันได้คอมมิชชั่นไหมนะครับ ให้เราคลิกตรงแชร์ อันนี้ไม่ได้คอมมิชชั่นเราก็จะไม่ได้เนาะ จริงๆแล้วอ่ะเราจะต้องดูสินค้าที่มันเป็น extra com ครับ เก้า บาท extra com เห็นไหมดูตรงที่มันมี extra com นะครับเอออย่างอันนี้ แปด บาท คือเราสินค้า เก้า บาทเนี่ย สมมุติเราจะขายอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะมีพวกกิ๊บผมสวยๆน่ารักน่ารักเพื่อนๆเห็นปะเนี่ยกิ๊บผมสวยๆน่ารักถ้าเกิดว่าใครขายพวก gift shop เนี่ยคุณก็ขายพวก gift shop ได้นะเห็นไหมเนี่ยกระดาษทิชชู่เห็นไหมห้าบาทหกบาทเห็นไหมครับแต่ต้องดูว่าเป็น extra com อะไรอย่างเงี้ยเป็น extra com เห็นไหมครับเราขายได้ เนี่ยเราก็เพิ่มไปได้อ่ะอันนี้อะไรรองเท้าถุงเท้าเห็นไหมครับถุงเท้าเก้าบาทอ่ะสมมติเก้าบาทเก้าบาทนี่เป็น extra com ไหมอ่ะเป็น extra com ด้วยเก้าบาทอ่ะถุงเท้าเก้าบาทนี่ผมกดแชร์นะครับเป็น collection สินค้าเก้าบาทผมก็เลือกเก้าบาทนี่เห็นไหมใส่ลงไปอย่างที่ผมบอกครับไอ้สินค้าเก้าบาทเนี่ยเพื่อนๆไปเลือกตั้งเอาว่าถุงเท้าสินค้าของใช้ส่วนตัวเก้าบาทอะไรกระดาษทิชชู่เก้าบาทอะไรเงี้ยมันเราเราทำเป็น collection แบบนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆไปสร้างสร้างสร้างเป็น collection เอานะอันนี้ผมตั้งเป็นให้เป็นแนวทางนะครับอันนี้เห็นไหมเก้าบาทผมก็ได้ไปแล้วสมมติอ่ะถุงเท้าถุงเท้าสำหรับผู้หญิงเก้าบาทนี่อันนี้ก็เป็น extra com เหมือนกันเห็นไหมมันขึ้น extra com ผมก็กดเป็น collection เก้าบาทอ่ะแบบนี้บันทึกลงไปนะครับแล้วก็บันทึกลงไปอีกทีหนึ่งอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้ผมจะขออนุญาตย้อนลงมานะทีนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ไปเลือกเอาเลยตามตามธรรมชาติเลยคือตรงนี้มันมีให้เราเลือกหลายอย่างเนาะมันมีให้เราเลือกให้เราเลือกดูหลายอย่างเราก็ลองไปเลือกดูเลือกหานะครับแล้วเราก็เพิ่มดูสิ่งที่สำคัญคือเพื่อนๆต้องดูนะสินค้าต้องเป็น extra com เห็นไหมเครื่องหมาย extra com แบบนี้นะครับเนี่ยเราจะต้องดูนี่นะนี่แบบนี้นี่นี่ที่เป็น extra com นี่นะครับเราเพิ่มลงไปได้ถ้าสินค้าตัวไหนไม่ใช่ extra com เราเพิ่มลงไปไม่ได้เราจะไม่ได้ค่าคอมนะครับอ่าอันไหนเป็น extra com เนี่ยเราเพิ่มได้หมดเลยไหมโอเคไหมทีนี้เราย้อนลงมาที่ฉันเหมือนเดิมนะครับย้อนลงมาที่ฉันแล้วเราเข้าไปในโปรแกรม Affiliate เดี๋ยวเราจะไปดู collection ของเรากันนะครับว่า collection ที่เราเพิ่มมาเมื่อกี้มาหรือยังอ่ะ collection ของฉันกดคลิกเข้าไปครับเห็นไหมพอเราเพิ่มสินค้าเข้ามาแล้วเนี่ย collection ของฉันมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอยู่ในนี้เป็น collection ของเราแล้วทีนี้เราคลิกตรงคำว่าอ่าเก้าบาททุกอย่างนะครับแล้วเรากดเปิดนะเห็นไหมครับสินค้าเก้าบาทของเรามันก็จะมีอยู่ตรงนี้ลูกค้าสามารถที่จะเลือกซื้อแล้วก็จัดการสินค้าหรือช้อปปิ้งสินค้าของเราได้เลยอันนี้ก็จะเป็นสินค้าเก้าบาทซึ่งเห็นไหมมันจะอยู่ในหมวดหมู่ของช่องของเราตรงนี้แต่ว่ามันจะยังไม่สามารถแยกได้นะครับว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นหมวดหมู่เก้าบาทนะอันนี้เป็นเก้าสิบเก้านะเห็นไหมมันจะยังไม่มีมันจะยังทำไม่ได้แต่มันเราสามารถที่จะคลิกออกมาแล้วให้ลูกค้าเนี่ยเข้ามาในช่องช่องของตรงนี้ได้อันนี้ก็จะเป็นแนวทางซึ่งแล้วเราจะทำยังไงต่อเราก็แชร์ไปครับเวลาเราไปโพสต์ขายสินค้าที่อื่นเนี่ยเราก็ทำเป็นข้อความอ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปในโน้ตนะครับสมมุติว่าอันนี้ก็คือเราก็ใส่เข้าไปเลยครับอ่าเราก็อาจจะใส่เป็นรวมอ่ารวมนะครับสมมุติว่าอ่าผม enter ลงมาสินค้าทั้งหมดทั้งหมดสินค้าทั้งหมด ทั้งหมดใช่ไหมครับ ที่นี่ อ่ะเก้าบาท สมมุติเราเราเอาเก้าบาทมาล่อก่อนนะเออไม่รู้ละเราเอาเก้าบาทมาล่อก่อนนะครับที่เหลือเขาคลิกเข้าไปดูเองอ่าอย่างเงี้ยแล้วเราก็อาจจะใส่ธงใส่อะไรเงี้ยนะครับลงไป เวลาที่เราเอาไปโพสต์เงี้ยนะ เออเราก็ไปโพสต์ไปปุ๊บเนี่ยเราก็ copy ไปไปโพสต์นะครับเราอาจจะเอาไปวางไว้ใน เวลาเราไปโพสต์ขายในแพลตฟอร์มอื่นเงี้ยสมมติข้างบนนี้เป็นสินค้าตัวที่เราต้องการจะขายแล้วกันเออต้องการขายอย่างเงี้ยเราก็ใส่รายลงรายละเอียดเข้าไปพอข้างล่างเนี่ยล่างสุดเนี่ยเราอาจจะเป็นสินค้าทั้งหมดที่นี่อ่าอย่างเงี้ยครับให้เขาคลิกเข้าไปดูสินค้าเราใน Collection ตรงนี้ แค่นั้นเองนะครับเป็นการดัก Collection เป็นการดักเพราะอย่าลืมว่าเวลาที่ลูกค้าเขาคลิกเข้าไปเนี่ยนะครับเขาคลิกเข้าไปปุ๊บเขาคลิกเข้าไปดูสินค้าเราเนี่ยสมมติเขาคลิกเข้าไปดูสินค้าเราเขาคลิกเข้าไปดูแล้วเขาอยากจะซื้อสินค้าของเราแล้วเนี่ย นะครับ เนี่ยมันจะติดคุกกี้อ่ามันจะติดคุกกี้ถูกไหมครับพอมันติดคุกกี้เนี่ยเขาจะต้องคลิกที่ชื่อเนาะถ้าคลิกที่รูปภาพมันจะไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นไหม อ่ะมาแล้ว นะครับเห็นไหมเนี่ยมันก็จะเป็น Collection แบบนี้มันก็จะติดอ่า session หรือว่าคุกกี้ของของเรานั่นเองเขาไปซื้อสินค้าตัวอื่นเราได้คอมด้วยมันก็เป็นการดัก Collection หรือว่าเป็นการดักคุกกี้ด้วยเช่นกันโดยการใช้พวกโปรโมชั่นเก้าบาทนะครับเอ่อโปรส่งฟรีอย่างเงี้ยโปรส่งฟรีเนี่ยบางทีบางคนก็ชอบนะครับสินค้าส่งฟรี อ่าโปรส่งฟรีแจกโปรส่งฟรีสินค้าส่งฟรีที่ตะกร้านี้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปไปลองเลือกเลือกเล่นดูนะครับก็
เป็นยังไงบ้างครับชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และอย่าลืมกดติดตามช่องในตุก Infinity แปดแปด สนใจคอร์สเรียนการเป็นนายหน้าของบ้านส้มนะครับหลายๆคนอยากขึ้นไลฟ์สดเป็นใช่ไหม รีบมา ทักมาเรียนรีบทักมาสมัครก่อนที่เขาจะปิดมาให้ขึ้นไลฟ์นะจ๊ะ